เป็นสิบบาทขอบคุณค่ะรอโค้กสักครู่นะคะ โค้กห้าพี่ด้านหน้าเขียวสิบบาทของ
เอาไปเทน้ำไอ้นี่มันจะเทไปตักไปตักน้ำเพิ่มพอบอกให้ให้มันเทมันก็ไม่ฟังแล้วมันบอกไม่เยี่ยมไปเลยมันไปแปะ ไม่ทำเลยเนี่ยมันจะเรียนมันจะเรียนพิเศษอย่างเดียวเหรอ นี่ค่ะ
อันละห้าบาทเลยจ้า
น้าป๊อปแบบซองกี่บาท
ห้าบาทเลยจ้า
ป๊อป
ห้าบาทจ้า
นี่หนูเปลี่ยนให้นะคะ
ได้เลยค่ะ
แบบซองนั้นเคยกินแล้วเผ็ด
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ หลอดได้ไหมแก้วนี้ได้ห้าบาทนะคะขอบคุณค่ะเท่าไหร่จ้า
อันนี้โอเคค่ะรสแก้วนะจ๊ะค่ะ
เขียวสิบบาทลดได้ยัง
คืออะไรอ่ะตาเขียวอ่ะ
เลือกก่อนจ้าใคร นมสดคาราเมลสิบเจ็ดบาทจ้า เรียบร้อยค่ะ พี่หญิงค่าน้ำ
ไม่จะเอาด้วยอ่ะโกโก้กลาง
โกกลาง
อยู่ไหนไหม
ไม่มีก่อนจะแก้วนี้ ค่าน้ำก่อนเก้าสิบเดี๋ยวลืม
ค่ะ
เนาะว่าไง
เดินกลางเลยเดินกลางสีฟ้า
ไม่กลางเลยนะ
เอาเปล่าอ่ะ
ต่อไปมวยอยู่บัว
แล้วก็คือว่าพรุ่งนี้ก็คืออ่ะเอา
เอาห้าบาทเลยจ้า
จะให้ไปรับกี่โมงหรือว่ายังไง
ขอบคุณครับ
ใช่เพราะว่า
โอ้กับเขียว แก้วละสิบสองแก้วโอ้กับเขียว
ใช่แล้วกลับมารับ
ห้าบาทจ้า ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกว่าจะขึ้นรถขึ้นรถตู้อ่ะ
ขอเหรียญบาท
แต่เปลี่ยนแก้วเลย ครึ่งครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
พี่ภูมิ พี่ภูมิ กระปุกติดต่อด้วย อ่ะ คุณหนาใต้โต๊ะ ห้ามไปไปนั่นนะ
เป็นโกโก้ไซส์กลางเพิ่มวิปครีมนะคะแก้วเดียวนะคะได้
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเทได้ไหม เดี๋ยวจะเข้าพามันไปหาดูไอ้นี่ กระปุกดินสอมั่งที่ห้อยแมสมั่งอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้ข้าวป๊อปใส่ไอ้นี่
เอาเปล่าใส่ถุง
อ่าใส่ใส่ถุง
ใส่ถุงคิดตังค์เท่าไหร่
ถ้าได้กินตังค์เลยคะ
ใส่วิปครีมเพิ่มสิบบาทนะคะ
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
น้ำด้วยนะ
วิปครีมอยู่ไหนอ่ะ
น้ำด้วยนะ
ยี่สิบ
มีป่ะ
ตูไม่ได้แก๊สเหลืออันเดียวอ่ะ
ได้ได้เติม